สวัสดีค่ะทุกคน เมื่อวันสองวันมานี้มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติพยายามปล่อยโคมลอยในบริเวณพื้นที่ลานประตูท่าแพ ซึ่งจุดนั้นน่ะเป็นพื้นที่ห้ามปล่อยโคมด้วยนะ เพราะว่ามีบ้านเรือนแล้วก็ประชาชนอาศัยอยู่เยอะ ซึ่งในคลิปจะเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนายหนึ่งพยายามห้ามปรามนักท่องเที่ยวไม่ให้ปล่อยโคมลอยในคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ แต่นักท่องเที่ยวคนนั้นน่ะไม่พอใจสุดๆกระชากคอเสื้อพี่ตำรวจด้วย ก่อนจะมีคนมาห้ามไม่ให้เกิดเหตุบานปลาย ส่วนคุณตำรวจที่เห็นก็คือหมวดทวีศักดิ์รองสบปสภ.เมืองเชียงใหม่ ท่านบอกว่าได้เข้าไปห้ามนักท่องเที่ยวที่พยายามจะปล่อยโคมลอย แต่ตอนแรกอะนักท่องเที่ยวคนนี้ไม่เชื่อฟังเลย คุณตำรวจก็เลยตัดสินใจใช้มือปัดโคมจนสร้างความไม่พอใจให้เขา แล้วก็ทำตัวกร่างแบบในคลิปเนี่ยแหละ ก่อนที่คุณตำรวจจะให้ล่ามช่วยพูดคุย แล้วก็อธิบายว่าทำไมถึงห้ามปล่อยโคมในเขตเมือง นักท่องเที่ยวถึงจะเข้าใจ ต่อมาคุณตำรวจก็ได้ประสานงานติดต่อเชิญเจ้าตัวมายังสภ.เมืองเชียงใหม่ ตอนนั้นก็มีข่าวออกมาว่าเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนด้วยนะคะ แต่จากการสอบถามพบว่าเป็นชาวญี่ปุ่นวัย สามสิบเอ็ด ปี ชื่อนายฮิราโนะ เดินทางมาเที่ยวกับครอบครัวเพื่อร่วมงานเขาดาวที่ลานท่าแพจังหวัดเชียงใหม่ โดยมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมแล้ว เจ้าตัวเล่าว่าวันนั้นนะเพิ่งจะเขาดาวเสร็จ เวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งของวันที่ หนึ่ง มกราคม เขาได้เอาโคมลอยมาจุดข้างๆลานท่าแพ เพราะเข้าใจว่าเขตห้ามปล่อยก็คือบนลานเท่านั้น ตอนกำลังจะปล่อยก็มีหมวดทวีศักดิ์มาเจอแล้วก็เข้ามาห้าม แต่เขาคิดว่าจุดนี้ปล่อยได้ก็เลยโมโหแล้วก็แสดงกิริยาที่ไม่ดีออกไป หลังจากนั้นก็มีล่ามเข้ามาอธิบายให้เขาฟัง เขาก็เลยเข้าใจแล้วว่าที่นี่เป็นเขตห้ามปล่อยโคม และเขาก็ได้กล่าวขอโทษผู้หมวดทวีศักดิ์ตั้งแต่คืนเกิดเหตุแล้วก่อนจะแยกย้ายกันไป ต่อมาก็ได้มีตำรวจติดต่อเขามา เขาก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็อยากเข้าพบแล้วก็ขอโทษผู้หมวดทวีศักดิ์ด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่ง จึงขอติดต่อผู้กำกับสภ.เมืองเชียงใหม่เพื่อเข้าพบหมวดทวีศักดิ์ โดยผู้หมวดทวีศักดิ์ก็ยอมมาพบแล้วก็รับคำขอโทษ แล้วก็ไม่ติดใจเอาความนายฮิราโนะแต่อย่างใด แต่ความผิดก็ต้องว่ากันไปตามกฎหมาย พนักงานสอบสวนจึงทำการปรับเงินเป็นจำนวน สามพัน บาท นายฮิราโนะบอกว่าตนขอโทษในสิ่งที่เกิดขึ้น และยอมรับผิดตามกฎหมาย หากมีโอกาสจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีกแน่นอน เพราะชอบแหล่งท่องเที่ยวของประเทศไทย และรับปากว่าจะไม่แสดงพฤติกรรมแบบนี้อีกเด็ดขาด เหตุการณ์ในไทยเนี่ยก็จบสวยรวยกระเช้าประมาณนี้นะคะ แต่ในโซเชียลเนี่ยเดือดสุดๆ โดยเฉพาะชาวญี่ปุ่นให้ความสนใจเรื่องนี้กันมาก โดยมี account ใน X หรือ Twitter เนี่ยเอาคลิปเหตุการณ์นี้ไปโพสต์ มียอดวิวไปกว่า สิบเอ็ด ล้านวิวแล้ว โดยเขาเขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า นายโทฮิโร่ ฮิราโนะ อายุ สามสิบเอ็ด ปี ถูกปรับหลังจากกระทำการต้องห้ามในประเทศไทย และขัดขืนเจ้าหน้าที่ตำรวจ ตำรวจไทยน่ะไม่ใจอ่อนในการจับปรับพวกเรานะ ขออย่าให้ความอับอายของญี่ปุ่นแพร่ออกไปนอกประเทศเลย และโพสต์ของเขาก็มีคนญี่ปุ่นมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากๆ เกือบ สองพัน คอมเมนต์เลยอะ เราเข้าไปดูกันดีกว่าว่าชาวญี่ปุ่นเขามีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไงกันบ้าง คนแรกก็บอกว่านี่ไปกับพ่อแม่ด้วยใช่ไหม ทำไมคนเป็นพ่อเป็นแม่ถึงไม่ห้ามเขาทันทีล่ะ เวลาเห็นลูกไปตะคอกใส่ชาวบ้านเขา ก็ต้องทำทุกวิถีทางเพื่อให้ลูกหยุดนะ เห็นพ่อแม่หัวเราะในคลิปแล้วน่าอายมาก มันแสดงให้เห็นว่าพวกเขาเป็นคนเลวทรามขนาดไหน ไปทำอะไรกันไว้ที่ต่างประเทศเนี่ย แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า ถ้าพ่อแม่เป็นขยะ ลูกก็เป็นขยะไปด้วยไง คนต่อไปนะคะ ต้องขอโทษคนไทยด้วยที่ทำให้เดือดร้อน ถ้าส่งเขากลับมาก็เปลืองค่าเครื่องเปล่าๆ กำจัดทิ้งที่นั่นได้เลย คนต่อไปก็บอกว่าความรู้สึกที่เห็นแว่นกันแดด ดวงตา และการทะเลาะวิวาทแบบนี้ดูเหมือนมาจากประเทศเพื่อนบ้านเราเลยนะ เม้นต่อไป นี่เป็นคนญี่ปุ่นจริงๆเหรอเนี่ย อายุตั้ง สามสิบเอ็ด ปีแล้ว ยับยั้งชั่งใจไม่ได้เลยเหรอ เม้นต่อไปนะคะ มันช่างเป็นเรื่องน่าอายที่ไปทำสิ่งต้องห้ามในต่างประเทศ เขาไม่ใช่นักเรียนแล้วนะ เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว ยังไงก็ตามตำรวจไทยเนี่ยใจดีจริงๆ ให้จ่ายค่าปรับเท่านั้นเอง เม้นต่อไป สงสัยจังว่าจะสามารถจำคุกพวกเขาที่นั่นแล้วค่อยปล่อยกลับบ้านหลังจากผ่านไปสิบปีจะได้ไหม ฉันไม่ต้องการพวกเขาเลยอะพวกคนบ้าที่ไม่สามารถปฏิบัติตามกฎเกณฑ์ได้ เอาไว้ค่อยปล่อยตัวพวกเขากลับมาหลังจากที่กลับใจได้แล้วนะ คนต่อไปก็บอกว่าฉันอยากให้ไอ้นี่เอาพาสปอร์ตทิ้งไปมันน่าอายเกิน เม้นต่อไป ฉันไม่อยากให้คนไทยผ่อนปลนให้เพราะแค่เห็นว่าเป็นชาวต่างชาตินะ เดี๋ยวคนโง่จะหลงระเริง แล้วความรู้สึกของคนไทยที่มีต่อคนญี่ปุ่นมันจะยิ่งแย่ลง หากพวกเขาไม่โดนลงโทษตามกฎหมาย ประชาชนก็จะรู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรม โดยเฉพาะประเทศไทยที่จะส่งผลกระทบต่อการท่องเที่ยว คนต่อไปก็บอกว่ามันจะดีกว่านี้นะ ถ้าพวกเขาตัดสินโทษจำคุกแทนจ่ายค่าปรับ มันส่งผลเสียทั้งกับไทยแล้วก็ญี่ปุ่นเลยนะ คนต่อไปก็อารมณ์รุนแรงมาเลยนะคะ ไอ้สารเลวนี่อยากเห็นหน้าพ่อแม่จัง ถึงตำรวจไทยเขาควรโดนตัดสินโทษจำคุกทันที เขาเป็นอันตรายแม้กระทั่งกับในญี่ปุ่นนะ เม้นต่อไปนะคะ ฉันไม่ต้องการให้ไอ้ขยะนี่กลับมาที่ญี่ปุ่น เม้นต่อไป ฉันไม่คิดว่าฉันจะเป็นคนญี่ปุ่นที่ใจดีอีกต่อไปแล้วนะ พวกคุณจะเอาไปอบหรือจะเอาไปต้มก็แล้วแต่คุณเลย เม้นต่อไปก็บอกว่าไม่ต้องกลับมาแล้ว โกรธ เม้นต่อไป ฉันกำลังรอดูฉากที่เขาโดนลุมต่อย คนไทยทำได้ เม้นต่อไปก็บอกว่า อยากรู้จริงๆเลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครกันแน่ ช่วงนี้มีคนแกล้งเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ทำเรื่องไม่ดีกันเยอะมาก ขอเดาว่าไม่ใช่คนญี่ปุ่นหรอก ดูจากใบหน้าแล้วน่าจะเป็นรุ่นแรกที่อพยพมาอยู่ญี่ปุ่นนะ คนต่อไปนะคะ รัฐบาลญี่ปุ่นควรยึดพาสปอร์ตของคนที่น่าละอายแบบนี้ไปซะ คนแบบนี้เอาหน้าญี่ปุ่นไปทำอับอายระดับประเทศ สร้างความรำคาญให้กับคนญี่ปุ่นคนอื่นๆด้วย ควรขังพวกเขาเอาไว้ในบ้านจะได้ไม่ต้องไปต่างประเทศอีกตลอดชีวิต คนต่อไปก็บอกว่าผมไม่ว่าอะไรนะ ถ้าจะใช้ไอ้คนนั้นเป็นเป้าซ้อมมวยอ่ะ คนต่อไป ญี่ปุ่นปลอมอีกแล้วเหรอ แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่าเหมือนจะเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆนะ ออกมาขอโทษแล้ว คนต่อไปเป็นเรื่องที่น่าอายสำหรับญี่ปุ่นมาก ตอนที่ฉันอายุ สามสิบเอ็ด ปีอ่ะยังรู้สึกอายกับหลายๆเรื่องอยู่เลย หวังว่าเขาจะถูกจำคุก แล้วก็ได้ทบทวนกับการกระทำของตัวเองนะ เมนต่อไป พวกคุณสามารถเอาไปทิ้งลงอ่าวไทยได้นะ คนต่อไปนะคะ หวังว่าเขาจะใช้โอกาสนี้เข้าใจว่าอะไรถูกอะไรผิด ขอขอบคุณตำรวจไทย คนต่อไปก็บอกว่าดูคนที่อยู่ข้างๆพ่อหนุ่มญี่ปุ่นสุดฮอตคนนี้สิ ยืนถ่ายคลิปแล้วก็หัวเราะกันหมด น่าอายจริงๆ คนต่อไป ฉันไม่ต้องการคนที่มีมารยาทแบบนี้เลย คงจะดีถ้าทิ้งเขาไว้ตามลำพังตลอดชีวิต คนไทยน่ะใจดีเกิน คนต่อไปนะคะ ไม่มีคนสติดีๆคนไหนหรอกที่จะใส่แว่นกันแดดตอนกลางคืนน่ะ คนต่อไปก็มาโหดเลย ยิงทิ้งนัดเดียวก็จบแล้ว เม้นต่อไปนะคะ คนญี่ปุ่นจะทำแบบนี้เหรอ เพื่ออะไรอ่ะ เขาเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆเหรอ ส่วนตัวผมว่าไม่ค่อยเหมือนนะ ก็คนญี่ปุ่นน่ะเกลียดความอับอายจะตาย คนสุดท้ายก็บอกว่า คุณเป็นคนญี่ปุ่นจริงๆเหรอเนี่ย ดูเหมือนว่าจะแกล้งทำเป็นคนญี่ปุ่น เพื่อทำให้ศักดิ์ศรีของคนญี่ปุ่นเสื่อมถอยเลยนะ แหมดูเหมือนว่าจะมีหลายคอมเมนต์เลยนะคะ ที่ไม่ปักใจเชื่อว่าเป็นคนญี่ปุ่น แต่คนญี่ปุ่นที่ดีๆน่ะไม่ต้องกังวลใจไปหรอกนะคะ คนไทยรู้ดีว่าคนญี่ปุ่นเป็นคนน่ารัก คนบ้าบอคอแตกแบบนี้ก็มีทุกสังคมทุกประเทศนั่นแหละ แต่อ่านอ่านไปอ่านมาก็รู้สึกสงสารคนจีนเหมือนกันนะคะโดนหางเลขไปด้วยเฉยเลย ยังดีนะที่สำนักข่าวหลายๆสำนักข่าวออกมาแก้ตัวให้แล้วว่าไม่ใช่คนจีนแต่เป็นคนญี่ปุ่นจ้ารอดตัวไป แล้วทุกคนล่ะคะ มีความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าไงกันบ้าง คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะคะ ก่อนปิดคลิปฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่ topic หน้า สวัสดีจ้า